สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกเราจะนำเสนอเรื่องผลิตภัณฑ์จากพอลิเมอร์ PVC นะครับ
สวัสดีครับผมนายณัฐนนท์แสนสามารถเลขที่4ครับ
ผมนายภูริพัฒน์โชคเสริมอุดมเลขที่ 19 ครับ
ผมนายสิทธิกร พฤกษายั่งยืน เลขที่ 22 ครับ
คนที่คิดค้น PVC คนแรกนะครับชื่อออยแกน เบลมันนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือนักเคมีชาวเยอรมันครับเป็นผู้สังเคราะห์พอลิไวนิลคลอไรด์เป็นคนแรกครับในปีค.ศ. 1872 ครับ ท่อ PVC นะครับย่อมาจากหรือคำว่า PVC เนี่ยย่อมาจากพอลิไวนิลคลอไรด์ครับคือเป็นพลาสติกที่สามารถเปลี่ยนคุณสมบัติได้ด้วยการเติมสารเคมี โดยทั่วไปแล้วเนี่ย PVC เนี่ยมีความนิยมใช้ในกลุ่มงานอุตสาหกรรม บรรจุภัณฑ์น้อยกว่ากลุ่มอุตสาหกรรมอื่นๆครับเนื่องจาก PVC นะครับจะประกอบด้วยสารเคมีปรุงแต่งจึงทำให้เกิดสารตกค้างของสารเคมีในบรรจุภัณฑ์ครับ พอลิไวนิลคลอไรด์นะครับเป็นโพลิเมอร์ที่สำคัญที่สุดในกลุ่มไวนิลด้วยกันนะครับมักจะถูกเรียกกันว่า PVC PVC เนี่ยมักจะมีลักษณะขุ่นทึบแต่ยังสามารถผลิตออกมาให้มีสีสันได้ทุกสี และสามารถเป็นฉนวนไฟฟ้าได้อย่างดีตัวของมันนะครับจะเป็นสารที่ทำให้ไฟดับจึงไม่ติดไฟง่ายนะครับผมและก็มีลักษณะทั้งที่เป็นของแข็งและอ่อนนุ่มครับสมบัติทั่วไปนะครับจะมีความแข็งแรงทนทานต่อสภาวะอากาศและสิ่งแวดล้อมต่างๆต้านทานต่อสารเคมี <coughs> เป็นฉนวนไฟฟ้าที่ดีครับสามารถผสมสีและแต่งสีได้อย่างไม่จำกัดครับผมส่วนโครงสร้างของพลาสติก PVC นะครับ PVC PE PP และ PS นะครับเป็นพลาสติกที่ใช้งานได้โดยทั่วไปครับส่วนประกอบและโครงสร้างของโมเลกุลของพลาสติกนะครับจะกำหนดอยู่ที่คุณสมบัติการใช้งาน แต่ละโครงสร้างนะครับโมเลกุลของพลาสติก PVC เนี่ย ซึ่งมีคลอรีนเป็นส่วนประกอบมีรูปร่างไม่แน่นอนอะตอมของคลอรีนนะครับจะอยู่ติดกับโครงสร้างเนื้อพลาสติกถึงแม้ว่าพลาสติกเนี่ยมีหลายชนิดแต่ก็จะถูกนำไปใช้ทดแทน ได้ในชีวิตประจำวันครับผม <coughs> จบแล้ว
ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากพอลิไวนิลคลอไรด์นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจาก PVC ทั่วไปได้แก่หนังเทียมนะครับ ซึ่งมีความอ่อนนุ่มกว่าหนังแท้นะครับ และเบากว่า ปัจจุบันกระเป๋าหลายชนิดที่ทำมาจากเรซินชนิดนี้นะครับ ยังได้รับความนิยมเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ มันจะผลิตพวกผ้าปูโต๊ะกระเป๋าสตางค์แล้วก็ ทำเป็นสารเคลือบกระดาษ แล้วก็สายเคเบิลอ่างไฟ แล้วก็อื่นๆอีกเยอะเลยครับ ท่อ PVC แข็งผลิตจากอะไรนะครับ วัสดุหลัก ที่ใช้ในการผลิต ท่อ PVC นะครับคือ PVC เรซินนะครับ ซึ่งรู้จักกันอีกชื่อก็คือ โพลีไวนิลคลอไรด์นะครับ เป็นวัสดุที่ใช้หลอมเพื่อสร้างเนื้อส่วนมากของท่อ PVC นะครับ นอกจาก PVC เรซินแล้ว การผลิตท่อ PVC ยังต้องใช้สารเติมแต่งเช่น Stabilizer Processing Aid สี แล้วก็ฟิลเลอร์นะครับ ท่อ PVC แข็งผลิตจากพลาสติกชนิดใดนะครับ พลาสติกที่ใช้ในการผลิตท่อ PVC ก็คือ PVC หรือ Polyvinyl Chloride นะครับ วัสดุชนิดนี้เป็นที่นิยมในอุตสาหกรรมพลาสติกมาก โดยอุตสาหกรรมการผลิตพลาสติกเพื่อการก่อสร้างสาเหตุหลักที่ใช้ในการใช้พลาสติก PVC ในการ ก็คือความคุ้มค่าของราคาต่อคุณภาพของการใช้งานที่เหมาะสมนะครับ ข้อดีนะครับ น้ำหนักเบา ราคาถูกกว่า แล้วก็ไม่เกิดสนิมในท่อจะสะอาดกว่านะครับ หากใช้งานในพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับ สามารถมีอายุการใช้งานได้มากกว่า 50 ปีเลยนะครับ ข้อเสียคือไม่สามารถทนต่อแรงกระแทกแรงๆได้นะครับ แตกหักง่าย หากติดตั้งไม่ดีนะครับ เหมาะกับการใช้งานในร่มหรือว่าฝังลงดินเท่านั้นนะครับ ชนิดของท่อ PVC นะครับ สีของท่อ PVC มี4สีนะครับ มีสีฟ้า สีเหลือง สีขาว สีเทานะครับ การใช้งานนะครับ สีฟ้าใช้งานกับระบบประปาระบายน้ำนะครับ สีเหลืองใช้งานกับการร้อยสายไฟสายโทรศัพท์นะครับ สีขาวใช้กับงานสายไฟสายโทรศัพท์เหมือนกันนะครับ แล้วก็สีเทาใช้กับน้ำการเกษตรครับ ท่อ PVC สีฟ้านะครับ ท่อ PVC แข็งสำหรับใช้เป็นท่อประปาตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือมก. 17-2532 นะครับ ท่อชนิดนี้เป็นท่อชนิดที่นิยมในการงานแบบประปาสุขาภิบาลภายในอาคารนะครับ เช่น ใช้เป็นท่อประปาหรือใช้กับปั๊มน้ำนะครับ ซึ่งท่อประเภทนี้เป็นเพียงชนิดเดียวที่มีการระบุมาตรฐานความดันหรือชั้นคุณภาพได้แก่ PVC 8.5 PVC 13.5 นะครับ ท่อ PVC สีเหลืองนะครับ หรือท่อ PVC แข็งสำหรับร้อยสายไฟฟ้า ร้อยสายโทรศัพท์ ตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือมก. 216-2524 ท่อ PVC นั้นส่วนใหญ่คนมักจะรู้จักในท่อ PVC ที่เป็นสีฟ้าส่วนมากนะครับ พอเห็นว่าท่อ PVC สีเหลืองหรือสีอื่นๆ ก็มักคิดไปเองว่าเอาไปใช้งานได้เหมือนกัน ท่อ PVC สีเหลืองนั้น เป็นท่อที่ผลิตขึ้นมาเพื่อใช้สายร้อยสายไฟฟ้า และสายโทรศัพท์ภายในอาคารโดยเฉพาะนะครับ มีคุณสมบัติเป็นฉนวนไฟฟ้า จึงไม่นำไฟฟ้าเมื่อเกิดไฟรั่วนะครับ
ท่อ PVC สีเทานะครับ ท่อ PVC สีเทา หรือท่อ PVC แข็งสำหรับใช้ในงานอุตสาหกรรม ตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือมอก. 999-2533 ท่อชนิดนี้นะครับ ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ในงานการเกษตร หรืองานระบายน้ำทิ้งโดยเฉพาะ เหมาะกับงานที่ไม่ต้องใช้แรงดันของท่อมากนัก แต่ท่อประเภทนี้ทางสมอ.หรือสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ยังไม่ได้กำหนดเป็นกฎเกณฑ์ตายตัวว่าต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีมอก. 999-2533 สำหรับในงานระบายน้ำทิ้ง หรืองานด้านการเกษตรนะครับ ถ้าหากจะนำไปใช้ในด้านอุตสาหกรรมจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ท่อ PVC เทาที่มีมอก. 999-2533 เพราะทางสมอ.จำเป็นต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้านสิ่งแวดล้อมและการระบายน้ำทิ้งในงานอุตสาหกรรมอาจมีสารพิษหรือสารเคมีเจือปนระบายออกมาด้วย ท่อ PVC สีขาวนะครับมีคุณสมบัติโดดเด่นกว่าท่อ PVC สีเหลืองที่สามารถ UV ได้เนื่องจากเนื้อท่อเป็นพลาสติก UPVC และสามารถดัด ท่อได้มากกว่า 90 องศา โดยการดัดนะครับ มีลักษณะคล้ายสปริงลงไปในท่อเพื่อให้เป็นแกนในการดัดท่อให้โค้งงอตามต้องการอีกทั้งท่อนะครับมีสีขาวสะดวกในการทาสีทับมากกว่าสีเหลือง ท่อ PVC สีขาวจึงเป็นท่อร้อยสายที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมและสะดวกต่อการใช้งานมากกว่าแต่ท่อสีขาวมีราคาสูงกว่าท่อสีเหลืองโดยประมาณ 25-50% ครับ ความนิยมคือ 1. ท่อ PVC สีขาวนะครับมาตรฐาน JIS เกลียวนิ้วเกลียวหุนเป็นที่นิยมเพราะมีขนาดท่อเท่ากับท่อ PVC ประปาสีฟ้า แล้วก็สีเหลืองนะครับ 2. ท่อ PVC สีขาวมาตรฐาน BS เกลียวมมครับ การดูรายละเอียดและขนาดของท่อ PVC นะครับก็จะมีขนาด ชั้นความดัน โลโก้ ชื่อสินค้าแล้วก็ตรายี่ห้อนะครับแล้วก็มีการใช้งานครับ ขนาดท่อ PVC นะครับก็จะมี 18 มิลลิเมตรครับจะเท่ากับ 0.5 นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกนะครับจะเท่ากับ 12 มิลลิเมตรครับ ท่อ PVC นะครับจะแบ่งเป็น 3 ชั้นแต่ละชั้นจะทนแรงดันน้ำได้ต่างกันนะครับ ท่อ PVC ชั้น 5.0 หมายความว่าท่อสามารถทนแรงดันน้ำได้ 5.0 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ท่อ PVC ชั้น 8.5 หมายความว่าท่อสามารถทนแรงดันน้ำได้ 8.5 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ท่อ PVC ชั้น 13.5 หมายความว่าท่อสามารถทนแรงดันได้ 13.5 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรครับ ผลกระทบจากอุณหภูมิของท่อ PVC นะครับ ส่วนผสมหลักของท่อ PVC จะประกอบด้วยพลาสติกที่สามารถเปลี่ยนสภาพได้หากอุณหภูมิสูงหรือต่ำเกินท่อ PVC สามารถติดตั้งและใช้ได้ในอุณหภูมิ -18 องศาถึง 65 องศาครับ สำหรับประเทศไทยอุณหภูมิที่ใช้กำหนดคุณสมบัติต่างๆอยู่ที่ 27 องศา แรงดันความแข็งและความต้านทาน แรงดึงของท่อ PVC จะเพิ่มเมื่ออุณหภูมิลดลง ขึ้นด้วย หากอุณหภูมิเพิ่มขึ้น ร้อนขึ้น ความต้านแรงกระแทกและอ่อนตัวของท่อจะเพิ่มขึ้น แต่ความต้านแรงดึง ความแข็ง และความจุความดันของท่อจะลดลง และอาจจะเกิดอาการท่อโก่งงอได้ คำถามนะครับ 1. ทำไม PVC ไม่ควรทำเป็นบรรจุภัณฑ์ 2. พอลิไวนิลคลอไรด์มีสมบัติอะไรบ้าง ข้อที่ 3 ในขั้นตอนการผสมสารจงยกตัวอย่างชนิดของสารในการผลิตครับ เฉลยนะครับ ข้อที่ 1 โจทย์ถามว่าทำไม PVC ไม่ควรทำเป็นบรรจุภัณฑ์ เฉลยนะครับ เพราะ PVC ประกอบไปด้วยสารเคมีปรุงแต่ง จึงทำให้เกิดการตกค้างของสารเคมีในบรรจุภัณฑ์ครับ ข้อที่ 2 พอลิเมอร์ไวนิลคลอไรด์มีสมบัติอะไรบ้าง เฉลยนะครับ มีความแข็งแรง ทนทานต่อสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อม ต้านทานต่อสารเคมีและน้ำ เป็นฉนวนไฟฟ้าที่ดีครับ ข้อที่ 3 ในขั้นตอนการผสมสารจงยกตัวอย่างชนิดของสารในการผลิต เฉลยนะครับ 1. Stabilizer 2. Filler 3. Processing Aid ครับ
วิธีการผลิตนะครับ หลักการเบื้องต้นในการผลิตท่อ PVC นะครับ คือการหลอม PVC เรซินและผสมสารเติมแต่งทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ มี filler stabilizer แล้วก็ processing aid นะครับ แล้วก็รวมทั้งหมดด้วยกันในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ หลังจากนั้นก็ฉีดผ่านแม่พิมพ์นะครับ ตัวแม่พิมพ์จะมีหลายขนาดนะครับ ซึ่งไอ้แม่พิมพ์เนี่ยครับจะทำให้ท่อออกมาได้มีหลายไซส์นะครับ เช่น 4 หุน 6 หุน และในขณะที่แข็งตัวนะครับ จนขึ้นรูปใหม่ เป็นวัสดุทรงกระบอกท่อ PVC นะครับ ท่อ PVC จะถูกตัดเป็นความยาว 4 เมตรนะครับ เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานมาตรฐานนะครับ
ปัญหาในการผลิตนะครับ ผลิตภัณฑ์เนี่ยที่ถูกฉีดออกมานะครับ ไม่ได้มาตรฐานจะมีอยู่3ประเภทครับ ประเภทแรกนะครับก็คือรูปภายนอกที่ดูผิดพลาดครับ ยกตัวอย่างนะครับ มีสีดำหรือสีจางกว่าปกติ พลาสติกที่ฉีดออกมามีรู หรือพลาสติกฉีดออกมามีรอยรูขีดข่วนครับ ประเภทที่2ครับคือขนาดของผลิตภัณฑ์ ซึ่งอาจจะออกมาเล็กกว่าหรือใหญ่กว่ามาตรฐานครับ ประเภทสุดท้ายนะครับก็คือปัญหาด้านมิติ เช่น ผลิตภัณฑ์อาจจะออกมาบิดเบี้ยวอย่างนี้ครับ เป็นต้น
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณปัญจพลนาคมูลนะครับผู้จัดการฝ่ายผลิตท่อและข้อต่อนะครับผมคุณปัญจพลครับเมื่อสักครู่เดินผ่านมาผมเห็นถุง ขาวๆใหญ่ๆเลยข้างในมันเป็นเศษผง
ครับ
ใช่ไหมครับผมเศษผงเนี่ยที่เอามาทำเป็นท่อ PVC
ครับใช่ครับ
จากเศษผงมันกลายเป็นท่อแข็งๆได้ยังไงครับ
ที่เป็นผง PVC เรานำมาจากปิโตรเคมีภัณฑ์
ครับ
ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตเป็นท่อ PVC กับ
อืม
ข้อต่อ PVC
ครับ
เราก็จะเอามาผสมนะครับกับพวกสาร additive เพื่อเอามาเป็นวัตถุดิบตั้งต้นในการผลิตเป็นท่อ
อืม
PVC กับข้อต่อ PVC
ครับผม
ซึ่งท่อ PVC เนี่ยเราผลิตผ่านเครื่องรีดท่อนะครับรีดออกมาเป็นท่อท่อนยาวๆตัดออกมาเป็น4
อืม
เมตร
ครับ
นะครับส่วนข้อต่อเนี่ยเราผลิตผ่านเครื่องฉีด นะครับก็จะฉีดขึ้นรูปผ่านโมนในแต่ละแบบของท่อ PVC ของข้อต่อ
คืออยากได้ท่อแบบไหนก็ฉีดขึ้นรูปไปรอมันแข็งตัวก็จะเป็นท่อข้อต่อแบบนั้นๆเลย
ถูกครับ
กระบวนการผลิตท่อแบบต่างๆในโรงงานแห่งนี้ อาศัยระบบ automatic เป็นส่วนใหญ่ เริ่มตั้งแต่ผสมสารจากเครื่องลำเลียงผ่านท่อ เข้าสู่การหลอมขึ้นรูปตามแบบแม่พิมพ์ที่กำหนด เมื่อเย็นตัวแล้ว เครื่องจักรก็ทำการตัดส่วนเกินออก ให้ชิ้นส่วนทุกชิ้นเรียบเนียนได้มาตรฐาน พร้อมนำไปบรรจุลงกล่องออกสู่ตลาดได้เลยครับ
มาถึงเครื่องนี้บ้างใหญ่กว่าชาวบ้านเลยนะครับผมมันคืออะไรครับ
ตัวนี้เป็นเครื่องฉีดข้อต่อใหญ่แต่ก่อนเราใช้คนในการทำงานซึ่งไม่ค่อย
ครับ
safety เท่าไหร่
ครับ
เราก็เลยลงทุนพวกระบบ automation เข้าไป
อืม
ก็ เราเนี่ยใช้คนในการคีย์ข้อมูลโปรแกรมสั่งเข้าไปให้จบกระบวนการเลย
ครับ
ก็ทำงานตั้งแต่การฉีดแล้ว robot ก็จะไป ตัวข้อต่อที่แข็งแล้วเนี่ย robot ก็จะไปรับออกมานะ
แล้วประสิทธิผลถ้าเทียบเท่ากับคนเนี่ยเทียบเท่ากับอันไหนดีกว่ากันครับ
ตัว robot ตัวเนี้ย จะทำงานแทนคนก็คือแต่คนเนี่ยจะมีเวลาพัก ในการทำแต่ละอัน
อ๋อ
cycle time จะไม่ค่อยเท่ากัน
ครับ
แต่ตัว robot เนี่ยจะใช้งานอย่างต่อเนื่องเนี่ยคือ cycle time ในแต่ละช็อตนี้จะเท่ากันไม่ขึ้นอยู่กับคนละ ซึ่งประสิทธิผลดีกว่าแน่นอน
อืม ได้ผลผลิตมากกว่า
ใช่
ในระยะเวลาเท่ากับที่คนทำ
ในเวลาเท่ากันใช่ครับ
อ๋อ โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมที่ทันสมัยมากๆที่เอามาใช้กับอุตสาหกรรม PVC นะครับผม
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ